สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ 41 แล้วประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 2020 เริ่มต้นกันที่ดับบี้เคาน์ตี้เปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-1 แบล็กเบิร์นแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ด 1-3 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะวีแกนแอตเลติกไป 3-0 บริสตอลซิตี้ก็แพ้ให้กับทางคาร์ดิฟไป 0-1 ฟูลแลมเฉือนเอาชนะเบอร์มิงแฮม 1-0 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เสมอกับเพรสตันนอร์ทเอนด์ 0-0 ลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านแพ้กับเรดดิ้งไปอย่างขาดลอยฮะ 0-5 แล้วก็ปิดท้ายด้วยสโต๊กซิตี้ถล่มบาสลีย์ไป 4-0 นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้อันดับ 1 ยังคงเป็นลีดยูไนเต็ดครับเก็บเพิ่มเป็น 78 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างเวสต์บรอมไป 4 คะแนนครับ ตอนนี้เวสต์บรอมเนี่ยเตะน้อยกว่า 1 นัดครับมีอยู่ 74 คะแนน ก็ 2 อันดับแรกเนี่ยจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอัตโนมัติในฤดูกาลถัดไปฮะ มากันที่โซนเพลย์ออฟครับ อันดับ 3 เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่แรงขึ้นมาครับ ตอนนี้มี 72 คะแนน อันดับ 4 ฟูลแลม 70 อันดับ 5 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 68 แล้วก็อันดับ 6 เป็นคาร์ดิฟซิตี้มีอยู่ 64 คะแนน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนตกชั้นกันบ้างดีกว่าฮะ3อันดับสุดท้าย อันดับที่ 22 ตอนนี้เป็นมิดเดิลสโบรมี 44 คะแนน อันดับที่ 23 บาสลีย์ 41 แล้วก็อันดับที่ 24 ลูตันทาวน์มี 40 คะแนนฮะ ซึ่งทั้ง 3 ทีมนี้ยังมีโอกาสที่จะหนีโซนนี้ได้นะครับผม เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปอย่างฮัลซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชาลตัน สโต๊กซิตี้พวกนี้นี่คะแนนเนี่ยค่อนข้างเกาะกลุ่มกับโซนตกชั้นมากๆเลยทีเดียวฮะ ก็คงจะเป็นแบบ 6-7 ทีมนี่แหละที่ลุ้นหนีตกชั้นกันในอีก 5 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอเล็กซานดรามิโตวิชของฟูลแลมและก็โอลี่วัตคินของเบรนท์ฟอร์ดที่ซัดไปคนละ 23 ประตู และโปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดที่ 41 ครับยังเหลืออีก 3 คู่ในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมครับก็จะมีสวอนซีเปิดบ้านเจอกับเชฟเวนโบโลเจอควีนส์ปาร์คและก็เวสต์บรอมเปิดบ้านเจอกับฮัลซิตี้ และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดต่อไปเลยดีกว่าฮะนัดที่ 42 นะครับผมก็เริ่มกันที่คืนวันอังคารที่ 7 กรกฎาคมมีฟอเรสต์เจอฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดพบชาลตันเรดดิ้งเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์คาร์ดิฟจะพบกับแบล็กเบิร์นแล้วก็ลูตันทาวน์เจอกับบาสลีย์คืนวันพุธที่ 8 กรกฎาคมมีมิลวอลพบมิดเดิลสเบรอเวสต์บรอมเจอกับทางดาร์บี้เบอร์มิงแฮมเจอสวอนซีบริสตอลพบฮัลซิตี้วีแกนเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คแล้วก็เชฟเวนเจอกับทางเพรสตันครับก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคืนวันพฤหัสที่ 9 กรกฎาคมลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอกับทางสโต๊กซิตี้